สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งนะครับมื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องครับ เวลาว่างๆเนี่ยบ่ได้ทำภารกิจก็ออกเลาะหาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาหากินนี่แหละครับอยู่เขตอำเภอภูเขียวนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นตำบล ธาตุทองเด้อพี่น้อง ตำบลธาตุทองนี่แหละครับมาพ่อ ฟาร์มควายงามคอกควายงามเพิ่นครับก็เลยเห็นแล้วเป็นพ่อพันธุ์ล่ะครับที่หมาไม่เอี่ยมเลยพี่น้อง ก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเพิ่น ให้ท่านผู้ชมผมได้เบิ่งได้รับชมครับนี่ เป็นของหมอบอยด้วยครับคอกควายสิงห์เจ้าทุ่งนะครับนี่หรือว่าฟาร์มควายสิงห์เจ้าทุ่งครับ ควายในฟาร์มเราก็จะมี2 3 4ตัวนี่แหละครับแต่ว่ามื้อนี้สิให้พ่อแม่พี่น้องมาชมเป็นพ่อพันธุ์ที่เราได้มาไม่เอี่ยมเลยครับนี่ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย แต่ว่าก็ขอบอกพี่น้องท่านผู้ชมก่อนนะครับมื้อนี้เราสุขภาพบ่ดีร้อยผมชายเดียวครับนี่กับผู้ดูแลควายแล้วนี่เนาะหน้าเนาะ นี่ครับเป็นพระเอกครับตัวใหญ่ดำขึ้นลื่นเลยพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นชื่อว่า เจ้ายักษ์ชัยภูมิครับพี่น้องครับนี่ อายุอ่อนน้ำกับ4 ปีกว่า4 ปี 9 เดือนครับเจ้ายักษ์ชัยภูมิเนี่ยครับ เพิ่นเป็นเสื้อสายทั้ง พอเพิ่นซื้อเจ้าแบงค์นะครับพอเดียวกันกับเก้าเจริญครับพี่น้องเจ้าของแล้วว่า แต่ว่ามุมกล้องผมเต็มจอเลยพี่น้อง <laughs> เอาไอ้ท้ายไปบอกไปท้ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งกับเบิ่งหน้าเพิ่นหน้าตารอเราเอากันเลยครับนี่ อายุ4 ปี 9 เดือนนะครับเบิ่งทั้งหน้าดูครับปุ่นยำตุ้ยตุ้ยเลยครับนี่ หน้านี่โบแมนเจ้าของนี่น้องหน้าเป็นผู้ดูแลบ่ครับ <laughs> นี่เราเป็นผู้ดูแลเราเลยบ่เว้าครับเราเป็นคนจับให้ผมเบิ่งครับ พอเพิ่นซื้อเจ้าแบงค์นะครับเด้อพ่อเดียวกันกับก้าวเจริญ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่เป็นสายปังแปดริ้วครับพี่น้อง อายุอานามก็4 ปีกว่าความสูงตอนนี้ ความสูงนี่บ่ได้วัดติหือหน้าแม่นบ่
ความสูง
ได้วัดจากเทียบบ่
164บ่ครับ
164โอ้แม่นบ่คือสูงคักแท้ พี่น้องเบิ่งปัวครับ สูงอีหลีพี่น้องครับแต่ว่าผมคอกแล้วว่ามีมุมถอยผมได้ถ่ายเต็มเลยพี่น้องผมต้องถ่ายไกลๆครับนี่ แต่ว่าตอนเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นเคยได้แชมป์เด้อพี่น้องอยู่ชลบุรีครับรุ่นฟันน้ำนมครับนี่ แต่ว่าก็2 ปี 3 ปีที่แล้วพุ่นล่ะครับแต่ตอนนี้เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์แล้วเด้ครับนี่ อย่างใหญ่โตมโหฬารครับเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของอำเภอภูเขียวเขาล่ะครับที่เจ้าของเราได้มาสดๆซิงๆครับผมก็น้ำหาเห็นพอดีพี่น้อง เพราะว่าผมก็ได้มาวางมือหวานมือก้อนเนี่ยครับนี่ ผมก็เลยได้เห็นก้อนหมูก็เลยขอไทยไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิง กล้องผมเบิงทั้งดากควายอาจจะเลี้ยวๆเด้อพี่น้องแต่ว่าควายเพิ่นโตใหญ่ใหญ่ครับ แล้วก็คอกเรามันก็เป็นแคบๆเนาะพี่น้องผมก็หามุมให้พี่น้องเบิงเต็มๆนี่ครับหน้าเราจุงร้อยหลายขวางจังซี่ดูล่ะ ผมที่ได้อยู่ไกลๆเขาสิเต็ม ให้พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งเต็มๆพอครับ เบิ่งเทียบกับหน้าผู้ชายหน้าเจ้าสูงเท่าไหร่เจ้า หน้าเราสูง160คันเบิ่งระดับนี้กับนอกควายนี่ควายสูงก็เห็นพี่น้องเลยบ่ต้องเชิดเนี่ยเนาะ เบิ่งเอาเลยครับผมความใหญ่ความสูงไง แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องที่ได้เห็นพันธุกรรมเพิ่นพร้อมเลยครับเพิ่น มีลูกมาฝากไว้น้ำนี่ครับลูกของลูกซ้ายเพิ่นนอนนี่ตัวเนี่ยครับ นอนอยู่เนี่ยครับลูกซ้ายก็เป็น ลูกซ้ายได้จากเดือนละบุครับนี่ก็ได้พวก
ประมาณเดือนกว่านี่แหละครับ
นี่ครับเดือนกว่าได้ครับนี่เป็นลูกซ้ายครับนี่แล้วพ่อกับลูกได้เห็นกันแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ เป็นเดือนกว่าครับนี่เป็นลูกชายครับเบิ่งการให้ลูกเพิ่น แต่ว่าอันที่จริงเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันโอกาสดีได้มาอยู่คอกเดียวกันครับพ่อกับลูกเนี่ย คนนะครับเบิ่งดูครับการให้ลูกอะ ให้ลูกดีบ่เอาครับกลับมาเบิ่งพ่อเพิ่นอีกหน้ามาวันนี้เพิ่นตาขวางใส่ผมถึง <laughs> ควายแปลกกินเด้พี่น้องบ่เคยอยู่ใกล้ควายเพิ่นจักเที่ย แต่ว่าตอนนี้นะครับบ่ทันมีน้ำเชื้อเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเราเจ้าของหมอบอยเราว่า ทับสดอย่างเดียวครับช่วงนี้ครับน้ำเชื้อบ่ทันมี พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจอยาก ได้ควายเรานี่ไปเป็นขยายเป็นควายงามของคอกในพ่อแม่พี่น้องกันลองโทรมาสอบถามเราเด้อครับในราคาที่ค่าผสม 3,000 บาทครับเอาจนติดครับรับประกันจนติดแล้วว่าพี่น้องครับเนี่ย ขันผู้ใดพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีควายแต่ว่าบ่มีรถมาหาตัวผู้ หมอบอยแล้วก็มีรถบริการนี่ครับไปฮับตัวแม่มาหาพระเอกเพิ่นเนี่ยครับ มาหาเจ้ายักษ์ชัยภูมิเนี่ยถึงที่เลยครับ บ่แม่นเอาตัวผู้ไปครับเอาตัวแม่มาหาครับเพราะตัวผู้นี่ ด้วยน้ำหนักด้วยความใหญ่ความสูงนี่ก็โอ้ รถปิกอัพยกล้อหน้าพุ่นละครับรุ่นเนี่ย น้ำหนักประมาณตันกว่าๆพุ่นละเนาะหน้าแม่นบ่ ตันอาจสิดีบ่ดีอาจตันเครื่องพุ่นได้บ่พี่น้องนี่ บอกครับเบิ่งเพิ่นก็ยืนในท้ายดีดี แต่ว่าคอกเราหน่อยโพดพี่น้องมุมผมบ่มีเลยครับเต็มมากอกๆเลยครับนี่ แต่ว่าผมก็เอาโทรศัพท์ถ่ายด้วยพี่น้องอาจคันเห็นเลี้ยวๆจังใดก็ขออภัยด้วยครับแต่ว่าควายเพิ่นตัวใหญ่แท้ๆแล้วพี่น้องเบิ่งห่างดูครับนี่ โอ้เป็นพ่อพันธุ์ที่ลักษณะเด่นลำโตยาวสูงใหญ่ห่างงามเทิงพี่น้องครับนี่ ว่าครับ ผู้ใดมีควายสายพัฒนาหรือว่าควายงามอยู่แล้วอยากได้พันธุกรรมนี่ดีๆก็ ลองมาสอบถามเราด้วยครับเดี๋ยวจะเบอร์โทรไปพี่น้องครับนี่ คอกควายสิงห์เจ้าทุ่งของหมอบอยนะครับบ้านหนองคัน ตำบลธาตุทองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับเบอร์โทร 094 306 2334 ครับโทรมาหาหมอบอยได้โดยตรงครับนี่ มีรถรับตัวแม่มาให้ผู้บ่าวเพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาครับคลิปนี้ไก่พ่อแม่พี่น้องชมเป็น แรงบันดาลใจครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงควายครับอยากเฮ็ดเป็นสายพัฒนาสิได้มีราคาอัปเดตราคาควาย ของพ่อแม่พี่น้องกา ลองมาผสมกับเจ้ายักษ์ชัยภูมิเบิ้งครับพี่น้องครับนี่เป็นพ่อพันธุ์ดังภูเขียวอีกตัวหนึ่งครับเป็นทางเลือกให้พ่อแม่พี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ